สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Ep ยี่สิบหก นะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องคนรุ่นใหม่กับโลกที่เปลี่ยนเร็วทำไมเราถึง Burnout ง่ายค่ะ คือช่วงหลังๆนี้เนี่ยคำว่าหมดไฟหรือ Burnout เนี่ยรู้สึกว่าจะได้ยินบ่อยมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ๆอะค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาเอ่อลงคุยกันดูมาเจาะลึกจากข้อมูลบทความต่างๆ ที่เรารวบรวมมานะคะ เพื่อจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมภาวะนี้มันดูเหมือนจะเกิดง่ายขึ้นจังในยุคนี้ แล้วเราจะมองมันจากมุมไหนได้บ้าง
ครับใช่เลยครับ เรื่อง Burnout เนี่ย จริง ๆ ทางองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็มีคำนิยามไว้นะครับ คือมันเป็นกลุ่มอาการนะครับ ที่เกิดจากความเครียดเรื้อรังในที่ทำงาน ที่เอ่อไม่ได้รับการจัดการที่ดีพอ
อ๋อค่ะ
ลักษณะหลักๆ ก็จะมีอยู่ สาม อย่างครับ อย่างแรกเลยคือ รู้สึกเหนื่อยล้ามากๆ หมดแรงหมดพลังงานไปเลยทั้งกายทั้งใจนะครับ
อืมค่ะ
อย่างที่ สอง คือ เริ่มมองอะไรในแง่ลบ หรือรู้สึกไม่ผูกพัน เหินห่างจากงานจากคนรอบข้าง
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ สาม คือ รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่มีประสิทธิภาพทำอะไรก็ไม่สำเร็จ รู้สึกไร้ความหมายไปหมด ประมาณนั้นครับ
ฟังดูน่ากังวลนะคะ แล้วก็มีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมากค่ะ จาก เอ็น วาย Post บอกว่า หนึ่ง ใน สี่ ของคนอเมริกันเนี่ย Burnout ก่อนอายุ สามสิบ อีกนะคะ แล้วค่าเฉลี่ยอายุที่คน GenZ กับ Millennials เขารู้สึกเครียดสุดๆ เนี่ย คือแค่ ยี่สิบห้า เอง อันนี้ถือว่าเร็วเร็วกว่ารุ่นก่อนๆชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ เร็วขึ้นมาก แล้วที่สำคัญคือความเครียดเรื้อรังที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องงานอย่างเดียวแล้วล่ะครับ มันเหมือนจะแบบเอ่อลามไปในชีวิตด้านอื่น ๆ ของคนรุ่นใหม่ด้วย
อ๋อค่ะ
ตามที่ Life Sketch เขาชี้ให้เห็นนะครับ
แล้วอะไรเป็นสาเหตุหลักๆ คะ ที่ทำให้คนรุ่นใหม่ยุคนี้ดูจะ Burnout ง่ายขึ้น หรือเปราะบางกับเรื่องนี้มากขึ้น
ครับ มีหลายปัจจัยประกอบกันเลยครับ เรื่องแรกที่ชัดมาก ๆ ก็คือเทคโนโลยี แล้วก็การที่เราเชื่อมต่อกันตลอดเวลา ยี่สิบสี่เจ็ด นี่แหละครับ มันทำให้เส้นแบ่งระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมันแบบจางมากๆ
ค่ะ
เกิดเป็นความคาดหวังว่าเราต้องพร้อมตลอดเวลา ต้อง always on นะครับ
อืม จริงค่ะ
ทำให้เอาเข้าจริงเราอาจจะไม่ได้พักผ่อนแบบจริง ๆ อย่างจังเลย
ประเด็น always on นี่น่าจะโยงกับเรื่องวัฒนธรรมการทำงานด้วยหรือเปล่าคะที่แบบได้ยินบ่อยๆ เรื่อง hustle culture ที่ต้องทำงานหนักๆ ตลอด
ถูกต้องเลยครับ วัฒนธรรม hustle ที่เหมือนจะเชิดชูการทำงานหนักมาก ๆ ทำงานหามรุ่งหามค่ำเนี่ย มันสร้างแรงกดดันเยอะมากครับ
ค่ะ
ทั้งที่บางทีผลตอบแทนที่ได้กลับมา มันอาจจะไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นเสมอไป แล้วก็ยังมีข้อมูลจากแกลลอปอีกนะครับ ที่บอกว่าพวกตัวชี้วัดผลงานที่เราควบคุมไม่ได้ หรือการที่เราไม่มีอิสระในการตัดสินใจเรื่องงานของตัวเองเท่าที่ควรเนี่ย ก็เป็นตัวเร่งให้เครียดง่ายขึ้นเหมือนกัน
อื ม นอกเหนือเรื่องงานวัฒนธรรมองค์กรแล้ว เรื่องเศรษฐกิจก็น่าจะมีส่วนเยอะนะคะ ทั้งหนี้สินเอ่ยค่าครองชีพที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เอ่ยมันก็บีบให้หลายคนรู้สึกว่าต้องทำงานหนักขึ้นไปอีก หรือต้องทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน
ใช่ครับ
เพื่อให้ได้ตามเป้าหมายความสำเร็จแบบเดิมๆ เช่น มีบ้าน มีความมั่นคงทางการเงิน ซึ่ง The Guardian เขาก็วิเคราะห์ไว้ว่า เออ มันอาจจะดูไกลตัวคนรุ่นใหม่ไปแล้วนะสมัยนี้
ใช่ครับ แล้วยังไม่หมดนะครับ ยังมีมิติทางสังคมอีก
อย่างเช่นอะไรคะ
ก็อย่างเช่น วัฒนธรรมการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในโซเชียลมีเดียไงครับ
อ๋อ ค่ะ อันนี้เห็นภาพเลย
ครับ แล้วก็เรื่องขอบเขตส่วนตัวที่ไม่ชัดเจน โดยเฉพาะเวลาเราทำงานจากที่บ้านหรือ work from home อะครับ บวกกับความรู้สึกกดดันว่าเราต้องทำให้ได้ทุกอย่าง ต้อง have it all ในชีวิต
โห ฟังดูเหมือนโดนกดดันรอบด้านเลยนะคะเนี่ย
ครับ ทั้งหมดเนี้ยมันรวมๆกันก็เลยเป็นส่วนผสมที่ทำให้ Burnout มันเกิดง่ายขึ้นจริง ๆ ครับ
แล้วถ้าเราเริ่มรู้สึกไม่ดี เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเรากำลังเข้าข่าย Burnout แล้ว มีสัญญาณเตือนอะไรบ้างไหมคะ
ครับ สัญญาณหลักๆ ที่ Life Sketch สรุปไว้ ก็จะคล้ายๆ กับนิยามของ ดับเบิลยู เอช โอ เลยครับ มี สาม อย่าง หนึ่ง คือรู้สึกเหนื่อยล้ามากๆ หมดแรงจริง ๆ exhaustion
ค่ะ
สอง คือ เริ่มมีทัศนคติลบๆ มองโลกในแง่ร้าย ไม่ค่อยผูกพันกับงานหรือสิ่งรอบตัว cynicism
อืม
และ สาม คือ รู้สึกว่าตัวเองไร้ประสิทธิภาพทำงานไม่สำเร็จ รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง inefficacy
ฟังดูเป็นวงจรที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะ มันดูดพลังชีวิตจริง ๆ ทีนี้พอเรารู้ตัวหรือเริ่มเห็นสัญญาณเหล่านี้แล้ว เราพอจะมีแนวทางเบื้องต้นในการรับมือหรือจัดการกับมันยังไงได้บ้างคะ
ครับ สิ่งสำคัญที่ Life Sketch เขาเน้นเลยนะครับ คือ มันไม่ใช่แค่การพยายามลดเครียดชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นการหาทางเอาชนะความรู้สึกติดขัด หรือความรู้สึกไร้ประสิทธิภาพของเราให้ได้
ค่ะ
ด้วยการสร้างความรู้สึกว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้าได้ มี progress นะครับ
สร้าง progress หมายถึงยังไงคะ
ก็อาจจะเริ่มจากการทวงคืนอำนาจควบคุมในชีวิตเรากลับมาบ้างครับ
ทวงคืนอำนาจควบคุม
ใช่ครับ อาจจะเริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อน เช่นการสร้างขอบเขตที่ชัดเจน boundaries อันนี้สำคัญมาก ลองฝึกปฏิเสธหรือตอบรับคำขอต่างๆ อย่างมีสติมากขึ้น กำหนดเวลาที่เราจะออฟไลน์จากเรื่องงานจริง ๆ ปกป้องเวลาส่วนตัวของเรา
ค่ะ
อาจจะกำหนดเลยว่าอะไรคือสิ่งที่เราไม่ยอมต่อรอง non-negotiables เช่นเวลาครอบครัว เวลาพักผ่อนส่วนตัว ตามที่ Guardian แนะนำไว้ครับ
การตั้งขอบเขตนี่ฟังดูเหมือนง่าย แต่ทำจริงก็ยากเหมือนกันนะคะ แต่ก็คงจำเป็นมาก
ใช่ครับ จำเป็นมากแล้วก็ทำควบคู่ไปกับการปรับมุมมองหรือ mindset ของเราด้วย ลองตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆที่ว่ายิ่งทำงานหนัก ยิ่งมีคุณค่าดูบ้าง
ๆ อืม
หรือลองยอมรับว่า เออ เราไม่จำเป็นต้อง perfect ทุกเรื่องก็ได้นะ บางทีการเป็นแค่พอใช้ได้ ในบางบทบาท มันก็โอเค เพื่อเก็บพลังไว้ในเรื่องที่สำคัญจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนครับ การหันมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้น อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลย ไม่ใช่แค่การนอนให้พอ แต่รวมถึงการหาเวลาอยู่เงียบๆ การฟื้นฟูพลังด้วยกิจกรรมที่เราชอบ เช่น ออกกำลังกาย กินของดีๆ มีประโยชน์ ใช้เวลากับคนที่รัก
อาจจะลอง digital detox บ้าง หรือหาเวลาไปใกล้ชิดธรรมชาติอะไรแบบนี้ด้วยไหมคะ
ใช่เลยครับ พวกนั้นช่วยได้มาก หรือแม้แต่การพยายามปรับสภาพแวดล้อมการทำงานของเรา เท่าที่ทำได้ เช่น ลดสิ่งรบกวน จัดโต๊ะทำงานให้เรารู้สึกดี มีสมาธิมากขึ้นครับ
ค่ะ
แนวคิดพวกนี้ถึงบางทีจะมาจากมุมมององค์กร แต่เราเอามาปรับใช้กับตัวเองได้ครับ
สรุปแล้วภาวะ Burnout นี่ก็เป็นเรื่องซับซ้อนนะคะ เกิดจากหลายปัจจัยมากๆในโลกยุคนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรกับมันไม่ได้เลย
แน่นอนครับ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องยอมจำนน การเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะครับ ต้องใช้เวลา ต้องตั้งใจ แต่การเริ่มจากจุดเล็กๆ เช่นการสร้างขอบเขตให้ตัวเอง การค่อยๆ ปรับมุมมอง หรือการดูแลตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ย ก็สร้างความแตกต่างได้แล้วครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อนิดหนึ่งนะคะว่า นอกเหนือไปจากการที่เราแต่ละคนจะพยายามรับมือกับ Burnout ที่ปลายเหตุแล้วเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมคะ ที่เราจะช่วยกันเอ่อสร้างหรือออกแบบความคาดหวังเรื่องงาน เรื่องชีวิตกันใหม่ในสังคม ที่ซึ่งความนุ่มนวลหรือการให้คุณค่ากับความเป็นอยู่ที่ดี สุขภาวะที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาที่เรามีต่อความกดดัน แต่มันกลายเป็นพื้นฐาน กลายเป็นสิ่งที่เราใช้ดำเนินชีวิตควบคู่ไปกับการสร้างผลงานสร้างความสำเร็จในรูปแบบที่มันเอ่อยั่งยืนกว่าเดิมได้